สวัสดีครับ Alwaysfluke นะครับ ได้เห็นผลงานแต่งหน้าของผมเมื่อต้นคลิปแล้วใช่ไหมครับ ทั้งหมดนั้นมาจาก Makeup ของ Oriental Princess ครับ ในรุ่นที่เราคุ้นเคยก็คือ beneficial นะครับ แต่เขาปรับปรุงสูตรใหม่ แพ็กเกจใหม่นะครับ โดยสูตรเนี่ยผสม Peony เข้าไปเพื่อการบำรุงที่มากกว่าเดิมครับ และจะบอกว่าเคล็ดลับการแต่งหน้าครั้งนี้เนี่ยอยู่ในส่วนของ base makeup นะครับ ตั้งแต่ผมเรื่องของการลบรูขุมขนนะครับผมลง บี บี แล้วผมค่อยๆ layer ด้วยรองพื้น และก็แป้งผสมรองพื้นนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือคอนซีลเลอร์นั่นเอง จะสังเกตได้ว่านะครับผิวอะมันออกมาเนี้ยบแต่ยังดูเป็นธรรมชาติอยู่ ในส่วนของสีสันเนี่ยสีสันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของความธรรมชาตินะครับ ถ้าเราได้เห็นทั้งหมดนะครับของคอลเลกชันนะครับ มันเป็นสีที่แบบจับคู่กันง่ายอะครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกว่ามันคลาสสิกมากของแบรนด์ โอ พี นะครับ ก็คือเจ้าตัว tint ครับผมใช้ทีไรเนี่ยก็คือสวยทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะทาปากนะครับ หรือทาตรงแก้มนั่นเองนะครับ ยังไงก็ลองนะครับ ไปสัมผัสนะครับ ดูว่าเฮ้ย เมคอัพเนี่ยที่ดูว่าแบบราคาเข้าถึงง่ายเนี่ย มันสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ตามที่ผมแต่งหรือเปล่านะครับ ผมเชื่อมั่นว่าง่ายมากๆครับ ฝากกันเอาไว้นะครับผมสำหรับ Oriental Princess ครับ